โคตรเขาโคตรเขาเยอะเลย
เออชุบจะพุ่งว่าหัน
แม่นล้างล้างดีๆตาล้างดี
นั่นแล้ว
ๆยาย
ปล่อยออกมาบ้านี่นะ
โอ้เขาเลยเลยเขาดิบเลยนะ
เออ
ล้างดีนั่นแหละล้างดีๆล้างดีๆครับล้างดี
ชุบเขาชุบเขาวันตึงหน่อยปล่อยชุบเขานั้นตึงปล่อยหันน่ะ
เออหลังก่อนหลังค่อยมัน
ล้างดีๆครับทำความสะอาด
ล่างดีๆโลดพวกมันเฮ็ดพวกมันให้เฮ็ดนี่
พอแล้วตาจะแย่ๆเข้าไปนั่นตามันมันมันจะแท่งอันนั้นเพิ่นลึงเพิ่น ล้าง ล้างล้างล้างตุ้ยๆออกขี้ดินขี้ดอนน่ะออก
อืมหลังดินเนาะ
มันเท่าหรอมันรู้เท่าไหร่
นี่แหละ จะแนะนำเด้อพอพันธุ์นี่เด้อครับเด้อ
ครับครับ
ถ้าตาเอาเอาไปผสม ผสมแล้วต้องเตรียมน้ำยา น้ำยาไว้ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าไปผสมไปแล้วนี่ มันติดเชื้อจากตัวใดแม่พันธุ์ตัวใดเป็นมีเชื้อ เฮาเฮาเตรียมน้ำน้ำน้ำยาผสมน้ำ พอเพิ่นผสมแล้วเพิ่นถอยลงมาเนี่ยเฮาเฮาบีบน้ำล้างดึงเพิ่นเลยครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นปัญหาแบบนั้นหลายตัวผมแนะนำ ซุมพอเพิ่นเลี้ยงพ่อพันธุ์น่ะ ปัญหาตัวนี้แหละเพิ่นก็ ปัญหาก็ลดลงครับ
จะเอาขี้ได้ไปเจ้าบอกเอาขี้ได้บ้าน
คือว่าคัก ผสมแล้วต้องล้างทำความสะอาดทุกครั้ง
ครับครับ
ครับ เพราะว่าหยังเฮาต้องรักษาตัวเฮาเพราะว่า เฮาบ่รู้ว่าแม่พันธุ์ที่เฮาไปผสมนั่นเพิ่นมีเชื้อบ่แบบนี้นะครับ
แม่น
บ่อยข้าวเขาแม่เขาตรวจว่าแม่ที่คนตรวจขั้ว ขั้วชอบขั้วแม่ที่คนนี้ก็จึงหัด
เฮาเฮาบ่รู้ว่าแม่พันธุ์เพราะว่าเฮาสมไปทั่วตอนนี้เพราะเขตอำเภอเฮานี่นิยมผสมพ่อพันธุ์หลายที่สุด
แม่น
มาไล่บางแล้วนี่โอ้บ่น้อยครับผสมพ่อพันธุ์แต่ก็บ่รู้ว่าที่ผสมนั่นแม่พันธุ์ตัวใดเป็นเชื้อติดเชื้อ
บ่จักนี่แหละ
ระบบสืบพันธุ์นำแน่ครับ
ที่ดอนมันจะงัดเอาหัน
เขาก็ต้องรักษาเจ้าของแบบนี้แหละคือพอผสมแล้ว ก็ล้างเอาเตรียมน้ำยาล้างทำความสะอาดเลย ครับ แมน
เอาแตงออกมาแม่น้ำขึ้นน่ะ
โอ้กระโตมันสิย่อยใส่เพิ่นหดค่อยมัน
ล้างรถเอาให้พ่อตาให้เพิ่นยืนเบิ่งก่อนครับให้ยืนก่อน นี่แหละสิ่งที่เฮาจะต้องปฏิบัติเด้อผู้เลี้ยงพ่อพันธุ์ครับ สิ่งสำคัญคือ รักษาความสะอาดนี่แหละครับ เนี่ย มันจะเป็นคราบ คราบขาวๆ
ถุงคือปีก
อืม คืออาการลักการแรกคือเพิ่นกระแทกอย่างรุนแรงนั่นแหละคือว่าเอาเนี่ยพอกระแทกอย่างรุนแรงพอกระแทกอย่างรุนแรงแล้วนี่เพิ่นไปเบิดน้ำหนักโตนี่ บางเทื่อก็บ่เข้าบ่ถูกแน่ปุ๋ยข้างปุ๋ยหยังแน่เฮ็ดให้ลึงเพิ่นนี่เกิดอาการฉีกขาดพอฉีกขาดมันก็ติดเชื้อมันก็บวมอักเสบเจ็บมันก็บวมขึ้นบัดนี้แบบนี้นะ คือถ้าพอผสมแล้วพอเตรียมน้ำไว้ พอเพิ่นถอนออกมาล้างทำความสะอาดดีๆ ไว้ให้เพิ่น เด้อ
ครับ
ล้างนี่ ล้างล้างล้างผสม มื้อหนึ่งนี่ ผสมจักเทื่อ
บ่เทื่อก็บ่เบิดเทื่อตอนนั้นก็แม่นส่งบ่ได้เทื่อเฮิงสมเทื่อนึง
ปกตินี่ถ้าสมพอพันธุ์นี่ สมพอพันธุ์นี่ มื้อละสองเทื่อก็ได้อยู่แต่ถ้าเกินไปแล้ว อัตราการผสมมันจะติด ต่ำ หมายความว่าหยังหมายความว่า โตสเปิร์มกว่ามันจะแข็งตัวนี่ <coughs> กว่าจะแข็งตัวหมายความว่าสเปิร์มกับพิษผลิตออกมาเรื่อยเนาะ
ครับ
จะแข็งตัวนี่ กว่าสเปิร์มจะ จะจะแข็งแรงจะสมบูรณ์นะครับ ใช้เวลา แปดถึงสิบชั่วโมงพุ่นเด้
แม่น
แปดถึงสิบถึงสิบสองชั่วโมงพอกว่ากว่าตัวพอ พอมันผสมเข้าไปเลยมันออกไปแล้วพรวดไปแล้วนี่ครับ ตัวสเปิร์มก็ออกไปแหละครับเกือบเบิดแหละ มันก็สิค้างย่ำอยู่ในท่ออยู่ในในยังอยู่ สมรอบสอง อันที่ค้างน่ะ เพิ่นก็ยังยังพอผสมเฮ็ดให้ติดได้อยู่ครับเพราะว่ามันน้ำเชื้อมันออกไปจากครั้งแรกแล้วมื้อหนึ่งนะ ครั้งที่สองก็คือ ก็ยังแต่ว่าถ้าครั้งที่สามนี่ ก็ได้แต่น้ำกามนะตัวสเปิร์มมันบ่ได้แล้วเพราะว่าตัวสเปิร์มมันใช้เวลาในการ
บ่มีแหละเนาะ
เจริญเติบโตอยู่ ครับแต่ผลิตตลอดแหละมันก็ผลิตตลอดคือระบบของร่างกายสัตว์นี่ผลิตตลอดแต่ตัวสเปิร์มออกไปนะครั้งแรกนะไปปริมาณหลายแหละคือความแข็งแรงออกไปหลายครั้งที่สองก็เหลือได้อยู่ เออแต่ครั้งที่สามนี่ มันไปเบิดเลยเด้อันที่ข้างท่อข้างยังมันออกไปเบิดเลย อัตราการผสมติดกับ ต่ำเลยแหละครับ พอคักมือหนึ่งสม
สองตัวเนาะได้อยู่
สองสองโตนี่ ก็ โอเคแล้วแต่ถ้าสามโตเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะติดนะต่ำแล้วครับ
แม่น
เข้าใจเด้อครับเรื่องหลักวิชาการครับเราต้องเข้าใจ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่ควรปฏิบัติคือเราต้องล้างคือผู้บอกไว้นะพอล้างทำความสะอาดทุกครั้ง เพราะว่ามีผลต่อระบบสืบพันธุ์ของเฮาและก็อยากป้องกันการติดเชื้อของเฮา ติดเชื้อยูเรียครับ สิ่งสำคัญคือโรคแท้งติดต่อนี่แหละครับ แท้งติดต่อถ้าถ้าติดมีเชื้อแล้วก็ โอ้อันตรายที่สุดโอเคครับ นี่แหละปัญหาคือของการเลี้ยงผสมเพาะพันธุ์ครับ